สวัสดีค่ะ พบกับจิ๊บเช่นเคยนะคะ จากจิ๊บออโต้คาร์ค่ะ และในวันนี้นะคะจิ๊บออโต้คาร์ของเราก็มีบริการนะคะ ส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยค่ะ สวัสดีพี่อุดมนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อุดมนะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะขออนุญาตสัมภาษณ์พี่อุดมนิดนึงเนาะ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับเจ้า Mitsubishi ตัวนี้
ก็ถูกใจครับรู้สึกถูกใจ เพราะว่าไปดูหลายที่แต่ก็ต้องกลับมาหาเขาเหมือนเดิม
ค่ะ
ผมชอบคันนี้ครับ
อืม
แล้วก็เจ๊ก็เป็นกันเองด้วย ใช่
บริการดีเลยใช่ไหมคะจิ๊บออโต้คาร์ของเรา
ครับ ใช่
ในวันนั้นที่ไปดูรถจองเลยไหมคะพี่
จองเลยครับ
เอกสารยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากครับ
ไฟแนนซ์ของเราอนุมัติเร็วไหมคะพี่
เร็วครับ เร็วมาก แค่วัน วันหนึ่ง
ตอนนี้พี่อุดมทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ผมไม่ได้ทำงานครับ แต่ผมมีเงินเดือนส่วนตัวของผมอยู่แล้ว
แล้วพี่อุดมออกรถเท่าไหร่คะเนี่ย
ห้าบาทครับ
ห้าบาทมีอยู่จริงค่ะคุณลูกค้าค่ะพี่อุดมนะคะเป็นลูกค้าที่ใช้เงินห้าบาทนะคะออกรถกับจิ๊บออโต้คาร์ของเราค่ะแล้วก็ห้าบาทนี้เราแถมให้แล้วนะคะก็คือน้ำมันเครื่องเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วก็มีน้ำมันเต็มถังนะคะแล้วก็มีบริการฉุกเฉินบนท้องถนนนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกด้วยค่ะยาวนานถึงสามปีเลยทีเดียวค่ะคุ้มค่าไหมคะพี่
คุ้มค่าครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวจิ๊บจะขอให้พี่อุดมนะคะฝากถึงนะคะใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองคุณภาพดีให้กับทางจิ๊บออโต้คาร์ของเราหน่อยนะคะ
ขอฝากครับ รถสวยเยอะ รถสวยเยอะ แล้วก็เจ๊ก็เป็นกันเอง ไฟแนนซ์ก็อนุมัติเร็วครับ
ค่ะ
ขอเอกสารพร้อมแค่นั้นครับ
ค่ะอย่าลืมนะคะโปรโมชั่นดีๆนะคะออกรถกับจิ๊บออโต้คาร์นะคะเพียงแค่ห้าบาทเท่านั้นค่ะฟรีให้เลยนะคะค่าโอนค่าจัดฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะและในวันรับรถนะคะยังมีน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนอกจากนี้นะคะยังมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้อีกค่ะและยังไม่พอนะคะยังมีบริการฉุกเฉินนะคะยาวนานถึงสามปีเลยทีเดียวค่ะและในวันนี้นะคะจิ๊บแล้วก็พี่อุดมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ